ครับพี่น้องสวัสดีครับผมวันนี้ มาเด้อกินข้าวนะครับกับจันหลอยพารอพากินพาเที่ยวมื้อนี้มื้อแรงเสียงานครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปหาเลาะกินครับมากินผู้เดียว มาเด้อกินข้าวนะครับ มีย่างเสือครับพี่น้อง นะครับมีเนื้อแดดเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้เมนูสุดโปรดจานร้อยครับนี่ตำบักแตงครับตำบักแตงนะครับพี่น้อง มามาพี่น้องครับมาเด้อกินข้าวมากินข้าวกับจานร้อยครับมื้อนี้บ่ได้ไปเลาะไสครับมากินผู้เดียว นะครับบรรยากาศข้างหลัง ก็ขอทาพี่น้องประเด็นโปสเตอร์หนังเก่านะครับ เป็นสมัยโบราณครับนี่ครับประเด็นโปสเตอร์หนังเก่านะครับสำหรับร้าน นะครับ สุดยอดครับเป็นตะนังครับร้านนี้ครับร้าน กว้างดีนะครับนี่ครับบรรยากาศร้านครับตอนนี้จานร้อยมากินประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้วพี่น้อง คนเลยหน่อยปกติคนกินข้าวเที่ยงสิหลายนะครับเนี่ยนะครับ ร้านใหญ่ดีนะครับนะโอเคพี่น้องโอเค มามามา มาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าวนะครับ มากินข้าวกับจานร้อยครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ไป <coughs> เมื่อแรงมีงานครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปเลาะใส่มื้อนี้นะครับเพราะว่ากินข้าวแล้วก็จะได้พักผ่อนจะข้าวนะครับ มื้อแรงจะได้ทำงานนะครับ ปกติก็สิไปหาเลาะกินข้าวนำคนมื้อนี้กินผู้เดียวพี่น้องครับกองข้าวน้อยขาแม่ครับกองข้าวน้อยขาแม่ มาพี่น้องมา มาเด้อกินข้าว โอ้เป็นแต่แนวเป็นแต่แซ่บพี่น้องเลย ขออนุญาตซิมตำบักแตงก่อนครับ ใส่ได้ใส่ได้ เปรี้ยวนำหน่อยนะ โอเคเลย อันนี้จะเป็นเนื้อแดดเดียวครับพี่น้องครับ มามากินข้าวกับจานร้อยครับพี่น้องครับ กินข้าวผู้เดียวครับพี่น้องวันนี้นะครับ ไม่ได้ไปเลาะไสครับวันนี้ <laughs> เลาะอยู่แถวหอนี่แหละพี่น้องวันนี้นะครับมากินข้าวอยู่ใกล้หอพักนะครับว่ามาแรงจะได้เห็นงาน วันนี้ได้มากินข้าวนะครับ มาเด้อกินข้าว ย่างเสือ ตอนนุ่มๆ แจ่วขมพี่น้องแจ่วขม ก็ตำบักแตงน้ำ ขออนุญาตใส่มือเลยครับ กินแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มีของหวานของกล้วยทอดนะครับ เนื้อแดดเดียว ตอนบักแตงพี่น้อง <laughs> แซ่บๆ พี่น้องครับ รสชาติเยี่ยมเลยพี่น้องครับ สุดยอดครับ สุดยอด น่ากินทุกอย่าง น่ากินทุกอย่างนะครับ ร้านนี้อยู่ติดถนนมิตรภาพครับ แยกหนองบัวดีหมีนะครับ แยกหนองบัวดีหมีนะครับ หม่องกลับรถนะครับ ออกมาแต่ในเมืองขอนแก่น มุ่งหน้าบ้านไผ่นะครับ ร้านนี้อยู่ซ้ายมือพี่น้องนะครับ แวะมาชิมเบิ่งนะครับ สุดยอด อร่อยสมคำล่ำลือ เดี๋ยวจารย์หลอยจะไปหาเลาะกินร้านดังๆ ในเมืองขอนแก่นสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ นั่นก็คือหลายๆ ร้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจารย์หลอยสิพาไปเลาะกินในเมืองขอนแก่นนะครับ ตะกี้ตั้งแต่อาจารย์หลอยเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น อาจารย์หลอยมักแฮงร้านหนึ่งนะครับ ร้านตำบักหุ่งอินเทอร์เน็ต จังซี่นะครับ ตำบักหุ่งอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สิมีร้าน เป็นร้านศิลปินลาบก้อยนะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หลอยสิพาเลาะกินนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเมื่อใดว่างๆ นะครับ อาจารย์หลอยสิพาเข้าไปในเมืองขอนแก่นไปเลาะหากินร้านแบบว่าร้านแซ่บๆ นะพี่น้องนะครับเนาะ เอา โอเค คลิปนี้กินนำจารย์หลอยก่อนพี่น้อง มาเด้อครับ มาเด้อ ผักแพว ตำบักแตงนำกันพี่น้องครับ นัวๆ เปรี้ยวๆ ครับ บ่เปรี้ยวแฮงพี่น้อง นิดนึง โดยรวมแซ่บ เนื้อเสือนี่ก็นุ่มดีพี่น้องครับ แล้วมื้อหน้าจารย์หลอยสิพาไปเลาะหากินข้าวในเมืองนะครับ แล้วติดตามนะครับผม ฝากติดตามเพจนำนะครับเด้อ เพจหลอยวันแมนโชว์นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไลฟ์สดครับ ตอนเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วอยากเบิ่งไลฟ์สดพี่น้อง ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ จารย์หลอยสิไลฟ์สด 3 ทุ่มฮอด 4 ทุ่มนะครับ เพจหลอยวันแมนโชว์ แล้วเข้าไปเบิ่งในเพจนะครับ จารย์หลอยสิไปเฮ็ดงานมื้อแลงนะครับ ร้องเพลงอยู่ร้านน้อยๆ อยู่เลาะท่าพระนี่แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจารย์หลอยสิร้องเพลงสู่ฟังสู่เบิ่งนะครับมื้อแลง ฝากนะครับเด้อพี่น้อง ฝากติดตามนะครับทางเพจหลอยวันแมนโชว์นะครับ เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดก็ได้ครับมื้อแลงครับพี่น้อง เดี๋ยวจารย์หลอยสิไปร้องเพลงครับ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเด้อ ฝากเพจนำเด้อครับเด้อ ร้องเพลงถ้าท่านได้ไป สปป.ลาวครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับ คาดว่าบ่เกินปีใหม่แล้วก็น่าจะเปิดนะครับด่าน ตอนนี้มีข่าวแวบๆ มาแล้ว ใกล้จะได้เปิดแล้วครับพี่น้อง มีข่าวแวบๆ มาแล้ว สงสัยจะได้เปิดด่านเร็วๆ นี้แหละครับ คิดว่านะพี่น้อง คิดว่าพอมีข่าวแวบๆ มา แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย เนื้อแดดสงสัยสิได้ห่อ กินบ่เบิดเฮาต้องห่อครับ ผักแพว มีฮอดใบบักตูม กินบักแตงกับตำบักแตง ตื่นบอกขอบพี่น้อง พ่อตำบักแตงครับเลย อ่ะ โอเค อยู่แล้วพี่น้อง มาได้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็น่าจะได้ห่อครับบัดนี้นะครับ คิดว่าจะได้ห่อพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ คลิปนี้เสียงอาจสิเบาหน่อยจักหน่อย เนื่องจากว่าเสียงรถดังแฮงนะครับพี่น้องเนาะ เอา ขออนุญาต เดี๋ยวจารย์หลอยเก็บเมี้ยนตัวนี้จะข้าวก่อนครับ ข้าวเหนียวเบิดนะ เอา โอเค ฝากติดตามครับพี่น้องครับ หลอยพาเลาะพากินพาเที่ยว มาเด้อกินข้าวนะครับ คลิปนี้บ่ได้ไปเลาะไสครับ เลาะอยู่นี่ละนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิพาเข้าไปหาเลาะในเมือง แล้วพี่น้องมีร้านแบบแนะนำนะครับ บอกมาก็ได้พี่น้องนะครับ นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยู่เลาะในเมืองขอนแก่นพี่น้องเด้อ อยากให้อาจารย์หลอยไปร้านใด ไปนั่งกินร้านใดนะครับ ให้พี่น้องแนะนำมากับหลอยพาเลาะพากินพาเที่ยว มาเด้อกินข้าวครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ มื้อแลงอย่าลืมเบิ่งไลฟ์สดทางเพจหลอยวันแมนโชว์นะครับ กับอาจารย์หลอยสิไปร้องเพลงนะครับ อยู่ร้านระเบียงรถไฟขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ ฝากเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงนะครับ นะครับ สนใจเบิ่ง เริ่มไลฟ์สดประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มพี่น้องครับ มื้อแลงนะครับผมเนาะ เอา ฝากเพจหลอยวันแมนโชว์ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ ขออนุญาตเข้าห้องซ้อมเพลงจักบาดก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ้อกันมื้อแลงครับพี่น้องทางเพจนะครับ ไลฟ์สดกับหลอยวันแมนโชว์นะครับ มื้อแลงครับ อ้าว บ๊ายบายพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับผม